ดิฉันสมัครได้เลยดิฉันนอนติดเตียงเก่งมาก
อันนั้นเป็นผู้ป่วยแล้วครับถ้าติดเตียง
ต่อยกับกูเลย
I just wanna เป็นนักนอนได้บ่
ป๊าป๊าทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังเห็นปกติตื่นสาย
ได้บ่ ก็บอกว่าเมื่อคืนป้านอนหลับสบายไงลูกตื่นเช้ามาป้าก็เลยสดใสแบบนี้นะลูกประกอบกับป้าได้ หมอนมา
แล้วอยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่นี่ลูกมาดูกัน เนี่ยเขาเรียกหมอนนอนเพื่อสุขภาพเขาทำจากยางพารา
อืม
แท้100%เขาออกแบบมาเห็นไหมมีปุ่มโค้งปุ่มนูน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีรูระบายอากาศ
อืม
ประกอบกับไอ้ผ้าหุ้มเขาเรียกผ้าหุ้มแบบไอบิส เขาทำงานผสมผสานกัน ตัวยางพาราเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องคนที่แพ้เรื่องตัวเลือดตัวไรฝุ่นแบคทีเรียเนี่ย รับรองไม่มีปัญหานอนได้สบายแล้วตัว ผ้าหุ้มเขาเนี่ยมันช่วยในการดูดซับลดอุณหภูมิอย่างเช่นหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ รู้สึกเย็นสบายส่วนหน้าหนาวมันทำให้รู้สึกอบอุ่นแต่ตุ่มๆเนี่ยประโยชน์ของมันเป็นอย่างนี้อย่างป้านอนนะ อย่างนอนปกติคนเราถ้านอนเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ย ไอ้ปุ่มเนี่ยมันจะช่วยลดแรงกดทับตั้งแต่ศีรษะลงมามาถึงคอบ่าไหล่อะไรเงี้ยมันทำให้เลือดไหลเวียนดีมันก็ทำให้เราไม่ต้องพลิกซ้ายพลิกขวาพอเราไม่พลิกซ้ายพลิกขวาเราก็หลับเต็มตื่นตื่นขึ้นมามันก็เลยสดชื่นเหมือนที่หนูถามป้านี่แหละ
อืมงั้นหนูขอลองนอนดูได้ไหม
ลองสิลูก นอนเต็มตัวเลยยืดขาไปดีๆนอนพลิกซ้ายพลิกขวาดูเป็นไง
สบาย
เห็นป่ะมันจะเห็นป่ะมันจะรองรับตั้งแต่หลังเห็นป่ะ ยาวไปถึง กระดูกสันหลังด้านของเราทั้งหมดเลยแล้วก็มันจะขนานไปกับที่นอนเนี่ยเขาเรียกว่าการนอนถูกตามหลักสรีรศาสตร์ แล้วคุณล่ะครับ อยากนอนสบายเหมือนผมหรือเปล่า ผมขอแนะนำเลยนะครับ หมอนนอนยางพารา เพื่อสุขภาพยี่ห้อโลตัสรุ่นเน็กมัสซา รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับของเขาดี ของมันต้องมีครับผม
เสียงเดียวแล้วไม่มีแตกแล้วก็
พี่หมูก่อนเลยค่ะ
เหมือนผู้บริโภคที่บอกผู้บริโภคจริงๆที่เราต้องการ
ใช่เขาเป็นคนใช้จริงเขาพูดมาจาก experience ของเขาฉันชอบ
หนูชอบที่เขาเอาลูกมาด้วยแล้วเขาก็เล่าให้ลูกฟังมันทำให้เรามีความรู้สึกว่านี่แหละการที่เราพูดถึงประสบการณ์ของเราอย่างแท้จริงที่ไม่ได้เน้นแค่
ใช่
benefit เพียงอย่างเดียว
คือไม่ได้มานั่งอ่านสคริปต์อ่าน
มันไม่จำเป็นต้องทุกตัวอักษรหรอกเนาะ
benefit ให้ฉันฟังอ่ะ ถูก
ติดตามนักนอนทั้ง 9 คนได้แบบ non-stop ที่เพจ Facebook Mattress City และเว็บไซต์ mattresscityth.
แล้วเจอกัน 19 มกราคมนี้